สวัสดีจ้าพบกับพี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะพี่ก็จะพาไปรับของใหม่อีกแล้วนะคะอีเวนต์ครั้งนี้นะคะ เราจะได้รับของทั้งหมดถึง หก ชิ้นเลย ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องเข้าไปใน map Roblox Creator Challenge กันเลยป้า อ่าตอนนี้ได้เข้าเกมมาแล้วนะคะ นี่เราจะเห็นด้านหน้านะคะ มีเครื่องหมายคำถามอยู่ให้เราวิ่งไปตรงนั้นนะคะ เชฟ อุ๊ยขอโทษชนมันจะมีคำถามนะคะ แล้วให้เราตอบนะคะ ถ้าเราตอบถูกหมดนะคะ เราก็จะได้ของทั้งหมด หก ชิ้นกันเลย ก็คลิกไปที่ตรงข้างล่างนะคะ แล้วก็ติ๊กไปเลยนะคะ ข้อแรก ถ้าน้องมีภาษาไทยก็เป็นภาษาไทยก็ได้ พอดีพี่ไม่ได้ตั้งไว้นะคะ ไม่เก่งภาษานะคะ ขอตอบมั่วๆไปเลยนะคะ ซูมคอมเมล่านี่มันอะไรอะ แซด เอ็กซ์ หรอ ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเราตอบผิดนะคะ มันก็จะมีคำถามมาให้เราใหม่ หรือบางทีก็จะเป็นคำถามเดิม ให้เราตอบไปเรื่อยนะคะ วิ่ง อันแรกถ้าเราตอบถูกหมดนะคะ เราจะได้ตรงนี้นะคะ เป็นเอ่อเหมือนสวมไว้ตรงไหล่นะคะ พอเราตอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเหมือนเดิมนะคะ กดที่คำถามเหมือนเดิมนะคะ แต่เราต้องเปลี่ยนข้อนะคะ เป็นข้อสองนะคะทำแบบเดิมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหกนะคะอ่ะข้อที่สองนะคะ เราก็จะได้รับหมวกนะคะ พอดียังไม่เห็นรูปนะคะ เดี๋ยวตอบให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาโชว์ให้ดูนะคะ มาที่ข้อสามนะคะ ข้อที่สามนะคะ เราก็จะได้สัตว์เลี้ยงนะคะ อยู่บนไหล่นะ อันนี้เป็นตัวอะไรไม่รู้ <laughs> มาจากดาวอื่นนะคะ มีหกขานะทุกคน ตัวสีเขียวๆนะคะ ข้อต่อไปข้อที่สี่อ่าข้อที่สี่นะคะ เราก็จะได้วงแหวนนะคะ ที่ลอยอยู่บนหัวนะคะ เป็นห่วงจักรวาลนั่นเองนะคะ ไปที่ข้อห้ากันนะคะอ่าข้อที่ห้านะคะ เราก็จะได้กระเป๋านะคะ กระเป๋าด้านหลังอันนี้นะคะ แล้วข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่หกนี่อันที่หกได้แล้วนะคะ อันที่หกนะคะ เป็นกระเป๋าเครื่องเจ็ตนะคะ ติดหลังนะคะ สู่ห้วงอวกาศอันไกลโพ้นอ่าตอบครบหมดแล้วนะคะหกข้อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะ ว่าเราได้อะไรกันบ้างนะคะ อ่าและนี่ก็คือของที่เราได้ทั้งหกชิ้นนะคะอ่ามีที่วางไหล่นะคะ หมวกนะคะ ตุ๊กตาบนไหล่นะคะห้วงอวกาศบนหัวนะคะ กระเป๋า เออกระเป๋าโลหะแล้วกัน แล้วก็เครื่องเจ็ตติดหลังนะคะ อันที่ไหล่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ใส่ตั้งแต่ปลอกคอนะคะ แล้วอันต่อไปนี่ก็คือหมวกนะคะ ทุกอย่างจะคล้ายๆกับของโลหะหน่อยนะคะ เกี่ยวกับอวกาศอะไรแบบนี้เนาะ นี่ตุ๊กตา โอ้ น้องมีตาสี่ตานะคะ แล้วก็มีขา หกขานะ แล้วก็หางมี เออเหมือน เหมือนไม้เลย <laughs> อ่า ต่อไปอันนี้สวยเลย อันนี้เป็น เอ่อเป็นห้วงอวกาศทุกคน อันนี้น่าจะเป็นรูปโลกนะคะ โลกของเราเนาะ แล้วนี่ก็เป็นดาว แล้วก็เป็นดาวโลกอื่นนะคะ นี่ และนี่ก็เป็นกระเป๋านะ กระเป๋ามีเครื่องมือไหม โอ้ มีของเหมือนจะไปสำรวจ เอ่ ดวงดาวใช่ไหมเนี่ยแบบนี้ และสุดท้ายแล้วก็คือเครื่องเจ็ตนะคะ นี่ติดหลังเลยนะคะ พอติดแล้วน่าจะไปนอกโลกได้เลยนะคะอ่ะของชิ้นแรกนะคะ มันอยู่สูงหน่อยนะคะ มันอยู่บนไหล่นะคะ อาจจะต้องใส่เสื้อคลุมแบบตัวใหญ่ๆหน่อยนะคะ ต่อไปก็หมวกนะคะ มันจะพังแล้วนะเนี่ย เหมือนหมวกพวกช่างบนอวกาศอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะแล้วน้องตุ๊กตาสีเขียวนะคะ นี่ สีตาหกขานะคะ ต่อไปเป็นวงแหวนนะคะ บนอวกาศเลยนะคะ ก็ไม่ได้ลอยอยู่ด้านบนนะคะ จะอยู่เหมือนหมวกใบหนึ่งนะคะ อันต่อไปเป็นกระเป๋านะคะ กระเป๋า โอ้โห ท่าทางจะหนักน่าดูเลยทุกคนนี่ สุดท้ายนะคะเครื่องเจ็ตนะคะ นี่ อันนี้ นี่ อันนี้ก็เป็นของทั้งหมดที่เราได้จากอีเวนต์เมื่อกี้นี้นะคะ ก็คำถามนะคะ จะเรียงได้ไม่เหมือนกันนะคะ ก็เลยบอกไม่ได้นะคะ ก็ถ้าตอบผิดก็ตอบใหม่แล้วกันนะคะ เดี๋ยวก็ถูกเองนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า